มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดปมแตกหักทักษิณและบิ๊กป้อมที่ไม่มีใครได้รู้มาก่อน ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้ร่วมพูดคุย ตอบคำถาม โดยบางช่วงบางตอนได้มีการพูดถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ถึงปมปัญหาแตกหักกันที่ผ่านมานายทักษิณเล่าว่าก่อนมาเคยโทรคุยกันกับพลเอกประวิตรผ่านคนอื่นเป็นเรื่องที่จะร่วมรัฐบาลกัน ถามสารทุกข์สุขดิบ แต่หลังจากนั้นไม่เคยพูดคุย ไม่ได้เจอกันเลย เขาไม่รู้จักผมแล้ว นายทักษิณยังเผยต่อว่ารู้จักกันตั้งแต่เป็นแม่ทัพภาคหนึ่งจนเป็นผบทบ แต่จุดที่ทำให้ต้องบาดหมางมีระยะห่างกัน ตอนนั้นเขาก็เกษียณ เขาอยากไปเป็นประธานปปช ผมไม่ได้คุยกับเขานะ และผมก็บ่นว่าเป็นทหารไป เป็นปปชจะรู้กฎหมายอะไร แค่นี้ แต่ว่ามีเพื่อนรุ่นเดียวกันกับเขา นายสุชนชาลีเครือ อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรไปบอกเขา เขาก็เลยโกรธผม ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ไม่ได้คุยกันเลย แล้วทำไมผมต้องไปคุยกับเขา แล้วหลังจากนั้นผมก็โดนแทงมาตลอด ถ้าจะบอกพลเอกประวิตรณวันนี้ นายทักษิณกล่าวว่า เราก็อายุมากกันแล้ว ก็ฟังธรรมะสักหน่อยจิตใจจะได้สงบ ผมอยู่เมืองนอกมา สิบเจ็ด ปี มีเรื่องราว มีคดีมากมาย ทีแรกผมก็โกรธ ตอนหลังมาก็เฉยๆ ก็ขำ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ